ข้อ2กำหนดให้พื้นที่สามเหลี่ยม ABC เฮ้ยพี่เขียน1ครับ1อันนี้วาดเองนะโมนิดนึงอันนี้ใช้ iPad วาดแต่เมื่อกี้ ChatGPT วาดได้ดี สามเหลี่ยม ABC พอทสามเหลี่ยม A เพราะพอทคือพื้นที่นะสามเหลี่ยม ABC อันไหนคือ ABC พี่รูปใหญ่เนี่ยรูปใหญ่ สามเหลี่ยม ABC คือสามเหลี่ยมรูปใหญ่ เฮ้ยอย่ามือสั่นอย่ามือสั่นนี่คือรูปใหญ่ สามเหลี่ยม ABC เป็นก็คือเท่ากับ หลังจากนั้นเลข4น้องก็ใช้เลข4แล้วมันเป็น4เท่าของ2ก็คือการคูณเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมการคูณ เป็น4คูณกับพื้นที่พอทของสามเหลี่ยม AMN สามเหลี่ยม AMN ซึ่ง AMN มันคือรูปเล็ก คือรูปเล็กมันคือสีชมพู AMN ฟ้าใหญ่ชมพูเล็กเป็นประมาณนี้เฮ้ยพี่ก็แทนตามเขาเลย แทนสูตรทำอะไรตามเขาหมดเลย เพราะฉะนั้นด้านซ้ายพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ก็มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมฐานกับสูงต้องฉากกันเราก็จับเลย1ส่วน2 1ส่วน2คูณฐาน ABC ที่เป็นรูปใหญ่ฐานมันยาว4สูงยาว8จะเป็น4คูณ8และก็ไปเท่ากับ4เท่าของพื้นที่สามเหลี่ยมรูปเล็กก็1ส่วน2คูณฐาน MN สูง AM ไม่ได้ให้ใครมาเลยถ้าไม่ได้ให้ใครมาเลยพี่ขออนุญาตกำหนดตัวแปรแล้วกัน MN ชื่อ x AM ชื่อ y ฐานชื่อ x สูงชื่อ y แสดงว่า x คูณ y ฐานคูณสูงน้องก็ใส่เลย x คูณ y และก็คิดเลขออก อ่ะเนาะนะเนาะ หลังจากนั้นไปกันต่อเราก็ไปตัดเลข2ไปตัด4อันนี้เหลือ2 8 2ได้16แล้วก็ด้านขวา2ไปตัด4อีกก็เหลือ2เราก็จะได้2คูณ x คูณ y เสร็จแล้ว2ในย้ายไปตัด16มันจะเหลือ8มันจะเหลือ8แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ2 1 2 2 8 16นั่นก็แสดงว่า x คูณ y อ่ะเราจะได้เป็น เราก็เก็บไว้ก่อนว่า x คูณ y ได้เป็น8ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเราเลื่อนไปดูคำถามสุดท้ายเนี่ยเขาถามว่า mn อ่ะยาวเท่าไหร่ mn ที่เรากำหนดอ่ะมันจะเป็นตัวแปร x แสดงว่าเขาถามว่า x ยาวเท่าไหร่มันก็เป็นการหา x ทีนี้พี่ก็มองว่าเฮ้ยมันติด1ตัวแปรขอโทษมันติด2ตัวแปรมันติดทั้ง x ทั้ง y จะหา x ไม่ได้มันต้องหาอีกหนึ่งสมการเพื่อมาแก้ถูกไหมเพราะว่ามันติด2ตัวแปรมันต้องการ2สมการตามมันถึงจะแก้ได้น้องก็ต้องไปหาอีกหนึ่งสมการเพื่อเอามาแก้ประเด็นคือหายังไงพี่อีกหนึ่งสมการ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ใครพอช่วยพี่ได้บ้างว่าอีกหนึ่งสมการหายังไง เมื่อกี้น้องถามว่าเฮ้ยทำไมพื้นที่สามเหลี่ยมเป็น3เพราะว่าฐานมันยาว2ป่ะสูงมันยาว3ป่ะก็1ส่วน2คูณฐานคูณสูงมันใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม2กับ2ตัดกันก็เลยเหลือ3หมายถึงข้อเมื่อกี้นะข้อเมื่อกี้นะ เป็นการหา x ทีนี้สิ่งที่จะทำให้เราหาอีกหนึ่งสมการได้เพื่อเอามาแก้เนี่ยมันต้องใช้สามเหลี่ยมของนี้ เพราะว่ามันคือสามเหลี่ยมเล็กอยู่ในสามเหลี่ยมใหญ่ไงมันจะอ้างทฤษฎีสามเหลี่ยมคล้ายหลักการสามเหลี่ยมคล้ายได้เราก็อ้างเลยว่าสามเหลี่ยมรูปเล็กรูปเล็กในที่นี้เป็น AMN สามเหลี่ยม AMN พี่เขียนอย่างนี้นะเรียกว่าคล้ายสามเหลี่ยม AMN คล้ายกันกับสามเหลี่ยม ABC ก็รูปเล็กคล้ายกับรูปใหญ่ว่ารูปเล็กมันอยู่ในรูปใหญ่มุมต่อมุมมุมต่อมุมมันเข้ากันหมดอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เลยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายแล้วสามเหลี่ยมคล้ายมันจะอ้างอิงอะไรพี่มันจะใช้อะไรได้พี่เราจะใช้อัตราส่วนด้านเราจะใช้อัตราส่วนด้านในการหา จริงๆเราจะตั้งด้านสั้นก่อนก็ได้หรือด้านยาวก่อนก็ได้ก็คือได้หมดอะจะตั้งก่อนก็ได้หรือสูงก่อนก็ได้แต่ทีนี้พี่จะเอาไอ้นี้ขึ้นก่อนนะพี่จะเอารูปเล็กต่อรูปใหญ่ พี่จะเอารูปเล็กต่อรูปใหญ่พี่เขียนให้ดูก่อน จะเอารูปเล็กต่อรูปใหญ่เราจะใช้อัตราส่วนด้านมาคิดเราก็อาจจะถามว่าพี่แล้วใหญ่ต่อเล็กได้ไหมได้อะไรก็ได้จะเล็กก่อนหรือใหญ่ก่อนก็ได้แล้วแต่เรากำหนด พี่ผ่าน หลักการคือแบบนี้ ที่จะเอาฐานเล็ก ต่อฐานใหญ่ฐานเล็กคือ x ฐานใหญ่คือ4แล้วก็ไปเท่ากับสูงเล็กก็เราเอาเล็กขึ้นก่อนส่วนสูงก็ต้องเอาเล็กขึ้นก่อนสูงเล็กคือ y สูงใหญ่คือ เขากำหนดมาให้แล้วคือ8ที่เหลือก็คือแก้ เราก็เอา4ไปตัด8 4 2 8เสร็จแล้วย้าย2มาคูณ x แสดงว่า y มันจะมีค่าเท่ากับ 2x และน้องก็เอา y ที่ได้เป็น 2x อ่ะกลับเข้าไปแทนในสมการแรกที่เราคำนวณมาเมื่อกี้ เราก็จะแก้ได้ x ออกมาใครได้เท่าไหร่จิ้มมา น้องบอกขอบคุณค่ะ ใจดียังอยู่ไหมเนี่ย ใจดีบอกอยู่ค่ะพี่แม่คุณแม่บังคับให้ดู ทีนี้ด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็น x แล้ว y ที่ได้เนี่ยเราก็แทนเป็น 2x แล้วก็เท่ากับ8หลังจากนั้นเราก็เอา2ไปตัด8มันจะเหลือ4ส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันจะเหลือ x กับ x มันก็จะได้ x กำลัง2เท่ากับ4เราอยากได้ x เดียวใช่ไหมก็ใช้การเติมลง ใช้การถอด เราก็ใช้การถอด root เข้าไป เพราะฉะนั้น x เฉยๆอ่ะมันจะได้ root 4ซึ่ง root 4มันก็ตอบ2นั่นเองใครรู้เรื่องพิมพ์2มาให้พี่หน่อยแต่พี่ไม่ได้ใส่บวกลบเพราะว่ามันเป็นด้านด้านต้องเป็นเลข
สำหรับใครที่ไม่อยากไปลองผิดลองถูกเอง และอยากจบ Netsat ใน 20 วัน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต Netsat อัปเดตใหม่ ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,290 บาท แต่ถ้าเราสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่ 2 ชวนเพื่อนสนิทอะตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปราคา 999 บาท ฟรีหนังสือ 2 เล่มที่ใช้เรียนในคอร์สอะมูลค่า 200 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math_daf มีตัว at sign โดยพี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน